นี่คือเห็นชัดเจนเลยครับแต่ก่อนนี่คืออย่างผมเข้ามาสำรวจครั้งแรกนี่ชาวบ้านบอกว่า
ครับ อืม อืม
มืด
อืม
พอมืดแล้วก็คือเขาอย่างเขาจะกลับบ้าน
อืม อืม
อ่า ก็ต้องรีบกลับหรือว่าออกไปทำงานก็ต้อง
อืม อืม อืม
รอจนกว่าจะเช้าทีนี้เขาได้เรื่องความปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ
หนึ่งแหละความปลอดภัย
อืม อืม
สองก็คือระยะเวลาในการทำไปในท้องไร่ท้องนาเขาออกได้เร็วขึ้นครับ
อื ม
สามก็คือใน
ครับ
ลูกหลานก็ได้
ครับ
มาวิ่งเล่นแถวนี้
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่า ทุกคน happy กับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอมร อมรรัตนานนท์คนนำทางวันนี้อยู่ที่อบต.บุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จากวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปตามหาแสงสว่างซึ่งเป็นเทคโนโลยีร่วมสมัยเป็นพลังงานสะอาดเป็นพลังงานทางเลือกจากโซลาร์เซลล์ครับ
พันวราประทัดนะครับชื่อเล่นชื่อออฟนะครับผม ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับผม ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่เรื่องแบตเตอรี่ที่ยังเขาเรียกว่าคุณภาพยังไม่โอเคนะครับผมก็เกิดปัญหาว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยถูกร้องเรียนว่าโอเคใช้งานได้ไม่นานนะครับผมทีนี้ก็เริ่มพัฒนาสู่ยุคใหม่ก็คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปก็สามารถใช้แบตเตอรี่ที่มีอายุได้เยอะขึ้น ตอนนี้ก็พัฒนาไปถึง 7-8 ปีแล้วครับผม มุ่งมั่นศึกษาเรียนรู้ พร้อมต่อยอดพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสังคมที่ยั่งยืนครับผม
ครับออฟก่อนที่จะมาเข้าสู่ธุรกิจการเดินไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ย
ครับ
จบที่ไหนมาก่อน
จบที่สถาบัน พระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
อืมอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วทำไมตัดสินใจเลือกมาทำงานด้านนี้
ก็คือตัวนี้มันเป็นธุรกิจใหม่นะครับผมแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อชุมชนนะครับผม
อืม อืมครับ
ด้านพลังงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี้
ครับ
เป็นธุรกิจที่กำลังมาแรงในยุคนี้ครับผมใช่ครับ
อืม ถือว่าเป็นพลังงานสะอาด
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับเอาพะอยากจะให้เล่าความเป็นมาของไฟแสงสว่างบนท้องถนนนิดหนึ่ง
โอเคครับ
ในยุคนี้ธุรกิจ ไฟฟ้าที่จากทำจากโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะกำลังมาแรงก่อนหน้านี่มันเป็นยังไง
ครับ อ่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือจะสังเกตนะครับพวกเสาไฟเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีระบบสายนะครับ
อืม
ก็คือเราก็ต้องมีทั้งค่าแรงติดตั้งในการเดินสายจะลอดดินหรือบนดินก็ต้องใช้สายแล้วก็จะเสียค่าไฟจำนวนมากของภาครัฐ
อืม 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 ครับ อืม
ทีนี้พอมาเป็นระบบใหม่ก็คือระบบโซลาร์เซลล์นี่ก็คือเหมือนใช้พลังงานไฟฟรีเลยครับพี่
ครับ ทำจากแสงอาทิตย์ใช่ไหมฮะครับผม
ถูกต้องครับ แดดมาก็เริ่มทำงานก็คือเริ่มเก็บพลังงาน
อ่าฮะ ครับ ครับตัวโซลาร์เซลล์ ที่ทางบริษัทเนี่ยนำมาติดตั้ง
ครับผม
นะครับตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นโซลาร์เซลล์ที่เราสั่งมาทั้งชุดจากต่างประเทศหรือผลิตในบ้านเรา
อ๋อคือเราสั่งมาบางส่วนครับ ก็คืออย่างพว
อืม
กเม็ด LED เราก็เลือกของ Osram แล้วก็เข้ามาประกอบ
อืม
เป็น OEM แบรนด์เรา
อื
ในโรงงานไทยที่ได้มาตรฐาน
ม คือไม่ได้ยกทั้งชุดมาจากต่างประเทศ
ไม่ครับไม่ครับผม
นะฮะแต่นำสิ่งที่ดีๆ
ใช่ครับ
ในหลายๆส่วนจากหลายๆประเทศเข้ามา
ใช่ครับเนื่องด้วยเราคำนึงในหลักวิศวกรคือเราก็จะ
ครับ อืม
เน้นสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
ใช่ครับ
ครับ แล้วในแง่ของ มาตรฐาน
ครับ
มันผ่านกระบวนการที่มีองค์กรอะไรรับรองไหมฮะใน
โอเคนะครับอย่าง
ครับผม
Certificate เนี่ย
อ่า
เราก็ test IP
อืม
65 IP 66
อืม
ในสถาบันทดสอบในไทยนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ test IEC
อืม
นะครับ
ครับ
Surge แล้วก็ Surge Protection
อืม
แล้วก็การวัดค่าความสว่างเพื่อให้ได้มาตรฐาน
อืม อืม
ที่ยอมรับ
ครับ
แล้วก็ test จากสถาบันในเมืองไทยเป็นหลักครับ
อืม ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ ข้อระเบียบทางส่วนราชการก็กำหนด
หน่วยงานราชการถูกต้องครับก่อนที่เราจะมาวางสเปค
ครับ ครับอ่าฮะ
ผมก็จะมีการเข้ามาสำรวจพื้นที่
อืม
ว่าพื้นที่ไหนเหมาะกับ
ครับ
การเลือกใช้แผงชนิดไหนอย่างเงี้ยครับถ้าหากพื้นที่มันมืดมากๆอย่างเงี้ยหรือว่าต้นไม้เยอะๆเราก็จะเลือกแผงโซลาร์เซลล์ชนิดที่
ครับ ผม ครับ อืม อืม อืม
แม้กระทั่งมีเงาบังก็สามารถยังทำงานได้ใช่ครับ
อืมไม่ใช่ว่าทุกต้นเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันหมดเราจะกำหนดจากสถานที่จริง
อ่า อ่าใช่ครับอันนี้สถาน
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถนนทั้งเส้นเนี่ยมันสว่างมากเกินถนนที่ผมเคยเดินถนนโดยจากไฟแสงจันทร์ซึ่งการไฟฟ้าติดแต่ในอดีต
อ่า โอเค จะสังเกตว่าหลอดที่ผมเลือกใช้นะครับ
ครับ ครับ
เป็นตัวค่าลูเมนต่อวัตต์เนี่ย
อืม
ทั่วไปเนี่ย
อืม
ไม่ถึง100ลูเมนต่อวัตต์ แต่ของเราเนี่ยใช่
ทั่วไป ทั่วไปนี่ก็คือมาตรฐานที่ราชการกำหนดไว้
ถูกต้องครับแต่สำหรับที่อบตเนี้ย
ครับ อ่าฮะ
ผมเลือกอยู่ประมาณ170ลูเมนต่อวัตต์
อืม
เพราะฉะนั้นพี่จะสังเกตว่ามันสว่างมากจริง
ครับ อือฮึเรียกว่าเราเอาสเปคที่
ๆอ่าใช่
เหนือกว่าที่ราชการกำหนดมาให้
ใช่ครับเหนือกว่านั้นไปอีกก็คือเป็นระบบเลนที่เรามาเลือกใช้ให้มีการกระจายแสง
ครับ อืม ระบบอะไรนะ
ตัวเลนครับตัวเลนใช่ครับ
เรน อือฮึ
อ่า
ครับ
อันนี้คือองค์ประกอบสำคัญ
ยังไงฮะการกระจายแสงอธิบายนิดนึง
การกระจายแสงก็คือจะสามารถกระจายได้
อืม
เหมือนเป็นปีกผีเสื้อนะครับพี่
อื
ก็คือกระจายได้กว้าง
ม
ครับ
พูดง่ายๆคือระยะเสาต่อเสาเนี่ยความสว่างเนี่ยเรียกว่าเกือบจะ
ใช่ครับ
เท่ากันหมดเลยนะฮะ
ที่นี่เราออกแบบอยู่ 20 เมตรแต่
ครับ
ที่จริงถ้าแบบนี้นะครับเราสามารถเพิ่มเป็น
อ่า ฮะ
30 เมตรได้เลยครับผม
อืม
ใช่ครับ
ครับ ครับที่20 เมตรเนี่ยเป็นสเปคที่ทางราชการกำหนดหรือ
มาตรฐาน
เป็นกำหนดมาตรฐานแต่ในแง่ของการติดตั้งจริงเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ออฟคิดว่าสามารถขยายไป30 เมตรได้
ถูกต้องครับผม
อืม
อาศัยว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าครับ
อืมครับ
ว่าสมมุติเรามาเจอเกษตรกรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเขามีงบในพื้นที่แต่ละท้องถิ่นจำกัด
อืม
เราก็ต้องมีการ
อืม
ปรับให้ match กับพื้นที่นั้นๆใช่ครับ
อืม ครับซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ในแง่ของการประหยัดงบประมาณด้วย
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของตอนนี้กำลังรณรงค์เนาะ
ครับผม อืม ครับ ออฟในแง่ของการ maintenance การดูแลรักษาคือของเนี่ยแน่นอนมันต้องมีเสื่อมคุณภาพบ้างเสียบ้างเนี่ย
ของชำรุดนะครับพี่ครับ
สำหรับไอ้โซลาร์เซลล์ไฟแสงสว่าง
ครับผม
มันมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ
โอเค
ครับ
ตัวที่เป็นพิเศษแล้วก็เป็นหัวใจก็คือ
ครับ
จะมีแบตเตอรี่นะครับผม
แบตเตอรี่
ใช่ครับ
แต่เมื่อกี้บอก7 ปีใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่
ครับครับ
แต่กรณีมันมีอุบิเหตุมีอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนในราคาหลักแค่หลักพัน
อ่า หลักพันบาท
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าสมมุติไม่เสียอะไรเลยหมดอายุ7 ปีใช้เงินแค่พันกว่าบาทต่อต้น
อ่าครับก็อยู่ประมาณนั้นครับ
อืม ถือว่าถูกมากนะ
ครับผม
ครับแล้วมีจุดไหนอีกฮะที่คิดว่าโอกาสที่มันจะมีความผิดพลาดเท่าที่ประสบการณ์ที่เราทำงานมา
ก็จะมีตัว charger นะครับ
ตัว charger ครับ
ใช่ครับอันนี้เวลาคือเราออกแบบนี้เราออกแบบเป็นแพ็กเกจคำว่าเป็นแพ็กเกจก็คือ
อืม อืม
เป็นแยกชิ้นสามารถถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้ง่าย
อืม อืม
อันนี้คือเราออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการ maintenance
พูดง่ายๆคือว่าถ้าเสียเนี่ยไม่ต้องไปยกทั้งชุดทิ้งอ่า
ถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับ
เราสามารถเปลี่ยนเป็นจุดๆใช่ไหมฮะเปลี่ยนเป็นจุดๆซึ่งองค์ประกอบหลักๆเนี่ยก็มีไม่กี่ตัว
ไม่ให้เป็นมลพิษ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับมีแผงโซลาร์เซลล์ครับผม
ก็คือแผง ครับ ฮะ แล้วก็อะไรอีก
ที่จริงแผงโซลาร์เซลล์อายุเขาหนู่นครับ20-30
ฮะ
ปีเลยครับพี่
อ่าโอเคนะแผงโซลาร์เซลล์และอะไรฮะที่เป็นองค์ประกอบ
แล้วก็มี charger ครับผม
charger
ใช่ครับ
charger คือตัวเชื่อมระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่
ใช่ครับใช่ครับ
อืมฮึ
charger ก็หลักพันกว่าบาทครับผมไปถึง4-5,000ก็แล้วแต่เราเลือก
อืมครับ พูด
อย่างกลับมาเมื่อกี้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
คำว่าหลักพันเนี่ยคือ
อืม
อยู่ใน range ไม่เกินหมื่นครับแต่ไม่ใช่พันต้นๆนะครับพี่ก็แล้วแต่ยี่ห้อที่เราเลือกแต่ของผมก็จะเลือกกลางๆหน่อย
อืม อืม อ๋อไม่ใช่1,000 บาท
ใช่ครับใช่ครับ
ณปัจจุบันนี้อาจจะ4,000 5,000 6,000
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะขึ้นอยู่กับคุณภาพ
แล้วแต่ยี่ห้อกับคุณภาพ
ในฐานะที่เป็นวิศวกรเนี่ย อยากให้ มองในอนาคตเนี่ย
ครับ
คิดว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ไหมที่อายุยาวยืน
อ๋อ อย่างที่
นะฮะแล้วก็ราคาถูกลง
ครับ ถูกต้องครับอย่างที่มีการวิจัยมา
ครับ อืม
รู้สึกว่าทางต่างประเทศเขากำลังพัฒนาแบบที่อายุได้50ปีเลย นะครับ
มีงานวิจัยที่กำลังทำ
ถูกต้องครับ
ซึ่งในอนาคตจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์แล้วแน่นอน
อาใช่ครับ
อืม
คือทางบริษัทเราก็จะรอในส่วนนี้
ครับ
เพื่อ ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนมากที่สุด
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งในอนาคตถ้ามีแบตชนิดใหม่เราก็สามารถแค่นำมาเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
อาถูกต้องครับ
นำมาเปลี่ยนแค่ตัวแบต
ครับใช่
ไอตัว charger ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิม
อาใช่ครับ
อืมครับครับ สุดท้ายนี้ ในฐานะที่เป็นคนที่เรียกว่า เป็นผู้ติดตั้งนะฮะซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมมากมายที่ทำมาเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ได้รับการตอบรับจากชุมชนจากชาวบ้านยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างในท้องถนน
ๆอ๋อครับ นี่คือเห็นชัดเจนเลยครับแต่ก่อนนี่คืออย่างผมเข้ามาสำรวจครั้งแรกนี่ชาวบ้านบอกว่า
ครับ อืม อืม
มืด
อืม
พอมืดแล้วก็คือเขาอย่างเขาจะกลับบ้าน
อืม อืม
อ่า ก็ต้องรีบกลับหรือว่าออกไปทำงานก็ต้อง
อืม อืม อืม
รอจนกว่าจะเช้าทีนี้เขาได้เรื่องความปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ
หนึ่งแหละความปลอดภัย
อืม อืม
สองก็คือระยะเวลาในการทำไปในท้องไร่ท้องนาเขาออกได้เร็วขึ้นครับ
อื ม
สามก็คือใน
ครับ
ลูกหลานก็ได้
ครับ
มาวิ่งเล่นแถวนี้
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่า ทุกคน happy กับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ที่สำคัญชุมชนนอกจากค่าติดตั้งที่ติดตั้งไปแล้วโดยส่วน บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ยชาวบ้านไม่ต้องมีภาระอะไรเลย
ครับครับ ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าเกิดผลประโยชน์ต่อทุกคนในชุมชน
ครับครับ
ไม่ได้แต่ผู้คนใดคนหนึ่ง
อืมครับ
ครับ
แล้วพอมีไฟนี่เราก็รู้สึกมีความสุขดีค่ะ เพราะว่าเราจะทำไร่ทำนาทำอะไรกลับมาตอนค่ำๆมันก็สว่าง
สุดท้ายอยากจะให้ออฟพูดอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าในยุคสมัยนี้นะแสงสว่างมันมีความจำเป็นในการเดินทางนะครับและวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว ครับ
โอเคครับก็สุดท้ายนี้ก็คือในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับผมที่เข้ามาในชุมชนเนี่ย
ครับ อืม
ถือว่าตอบโจทย์มากกับยุคสมัยนี้
อืม
คือเป็นการลงทุน
อืม
ครั้งเดียวของงบประมาณแผ่นดินแล้วก็สามารถ
อืม อืม
เก็บเกี่ยวผลผลิตมันได้7-8ปีผมถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว
อืม อืม
กับ ยุคสมัยนี้กับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในประเทศไทย
อืม กับงบประมาณที่รัฐจะจ่ายออกไปครับผม
ถูกต้องครับทั้งเรื่องงบประมาณแล้วก็ความคุ้มค่าผมว่า
ครับ ครับ
ถือว่าตอบโจทย์มากครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของความก้าวหน้าในเรื่องเทคโนโลยี ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นทางเลือกสำหรับสังคมไทย ในยุคสมัยนี้ สิ่งนี้จะทำให้บ้านเมืองเรามีความเจริญ และ ในชุมชนก็จะมีสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ครับ